เปิดฉากอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบเอ็ด โดยหนึ่งในไฮไลท์ของงานคือการเผยโฉมรถยนต์จากเมืองจีนกับ Great Wall Motor ที่ชาวไทยจะได้สัมผัสตัวเป็นๆในงานนี้ ทั้งยังมีการเปิดรถโมเดลแรกของค่าย นั่นคือ Haval เอช ซิกซ์ และเป็นครั้งแรกของโลกกับการมาในรูปแบบไฮบริด ก่อนจะมีการเผยราคาและจำหน่ายจริงในเมืองไทย ช่วงไตรมาสที่สองของปีนี้ และในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะมีการเปิดตัวอีกหนึ่งรุ่น นั่นคือ Ora Good Cat รถยนต์พลังงานไฟฟ้าสุดน่ารัก นอกจากนี้ทางบริษัทจะเผยโฉมอีกสองรุ่นในปีนี้ นั่นหมายความว่า Great Wall Motor จะบุกตลาดเมืองไทยปีแรกถึงสี่รุ่น แบ่งเป็น Haval สองรุ่น และ Ora สองรุ่น สำหรับคอกระบะไม่ควรพลาด กับปิกอัพพลังงานไฟฟ้า อี วี อย่าง POER ที่นำมาโชว์ตัวในงานนี้เช่นกันนะครับ ซึ่งสร้างความน่าสนใจและแตกต่างไปจากกระบะทั่วไป และเป็นโมเดลที่เราจะพูดถึงในวันนี้ กระบะ POER จาก Great Wall Motor อ้างอิงจากสเปคเวอร์ชันจีน จะมีความยาว ห้าพันสี่ร้อยสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก มิลลิเมตร ถือว่าเป็นกระบะที่มีขนาดตัวถังกว้างที่สุดในไทย และระยะฐานล้อยาวสุดในไทยเช่นกัน อยู่ที่ สามพันสองร้อยสามสิบ มิลลิเมตร โดยพละกำลังที่ได้จากมอเตอร์ไฟฟ้า สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ หรือ สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิด สามร้อย นิวตันเมตร โดยการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง สามารถวิ่งได้ไกลถึง สามร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร หากการบุกตลาดเมืองไทยด้วยเวอร์ชันพลังงานไฟฟ้า แน่นอนว่าจะเป็นจุดเด่นที่สุดของโมเดล ที่จะเป็นการเปิดตลาดใหม่ในเมืองไทยได้ก่อนใคร แต่ก็ต้องมาในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับ ซึ่งการทำตลาดจะไม่มีขึ้นในปีนี้แน่นอน แต่ Great Wall Motor ประเทศไทย เผยแผนการเปิดตัวรถยนต์ใหม่ทั้งหมด เก้า รุ่น ภายใน สาม ปี หวังว่ากระบะ POER จะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ แต่ถ้าหากต้องการแบ่งสัดส่วนในตลาดมากขึ้น จำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องมีเวอร์ชันเครื่องยนต์ เพื่อเป็นทางเลือกให้กับคนไทย โดยในเวอร์ชันจีน จะมีเครื่องยนต์ให้เลือกทั้งหมด สอง แบบนะครับ คือเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ ให้กำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด และดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ ให้กำลัง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร จับคู่เกียร์ธรรมดา หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด นอกจากนี้ยังมีความโดดเด่นด้านเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นการถอยจอดรถกึ่งอัตโนมัติ คุมความเร็วคงที่อัตโนมัติแปรผัน Adaptive Cruise Control แจ้งเตือนการชนด้านหน้า ตรวจจับทางรถยนต์และคนเดินถนน พร้อมเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ แจ้งเตือนการออกนอกเลน คุมรถให้อยู่ในเลน รักษาช่องทางเดินรถ อ่านป้ายจราจร แจ้งเตือนป้ายจำกัดความเร็ว ปลดล็อกประตูอัตโนมัติเมื่อเกิดอุบัติเหตุ และกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเป็นต้น สำหรับคู่แข่งคนสำคัญ จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ ถ้าไม่ใช่กระบะ เอ็ม จี Extender ที่ต้องฟาดฟันและแย่งชิงพื้นที่ในตลาด ทิศทางปิกอัพในอนาคต เราจะได้ยินข่าวในช่วงที่ผ่านมานะครับ ว่าหลายค่ายเตรียมเปิดตัวกระบะในเวอร์ชันไฮบริด ไม่ว่าจะเป็น Toyota Ford รวมถึง Mitsubishi นับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของกระบะในเมืองไทยและในโลกครับ